ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆ คุณแม่คนสวยสุดสตรองแอฟทักษอรพักสุขเจริญนะคะ วันนี้เนี่ยทางช่องติดดาวบันเทิงนะคะ จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรซึ่งช่วงนี้นะคะ นอกจากเราเนี่ยจะเห็นคุณแม่คนสวยมาอัพรูปสายหวานสายแซ่บสุดเซ็กซี่แล้วนะคะ เราจะมาอัปเดตสายดุนะคะ ซึ่งใครๆเนี่ยก็คงจะยังไม่เคยเห็นนะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ยอย่าให้คุณแม่นะคะได้ร้ายค่ะ จัดหนักจัดเต็มสุดๆ เพราะงานนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยมีทั้งกระชากหัวใช้คำพูดเสียดสีแล้วก็รุนแรงเป็นอย่างมาก แต่ทุกคนเนี่ยเห็นภาพแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่านี่คือการแสดง
ถือเป็นการพลิกบทบาท
ของคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรครั้งแรกนะคะ กับบทบาทการแสดงปะฉะดะกับแต้วณฐพรนะคะ ชนิดที่แฟนๆละครเนี่ยต้องร้องซีดทั้งๆที่ยังไม่ออกอากาศแน่นอนค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ คุณแม่คนสวยเนี่ยได้มาลงคลิปทีเซอร์ละครเรื่องใหม่ กับการพลิกคาแรคเตอร์รับบทร้ายครั้งแรกนะคะ ในละครเรื่องแค้นของผู้จัดคนเก่งอย่างแอนทองประสมนะคะ บอกเลยนะคะว่าสมการรอคอยอย่างแน่นอน พอเป็นการฟาดฟัน เชือดเฉือน การระหว่างปรางทองนะคะ ซึ่งรับบทโดยแอฟทักษอรนะคะ เป็นน้าสาวของเหมือนแพรนะคะ ที่รับบทโดยแต้วณฐพร ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะ เป็นแนวโรแมนติกดราม่านะคะ บอกเลยว่างานนี้เนี่ย ไม่ว่าจะความสวยแล้วก็ฝีไม้ลายมือนะคะ ความสามารถกินกันไม่ลงเลยจริงๆค่ะ งานนี้นะคะเรียกว่าจะหนักจัดเต็มสุดๆนะคะ รับประกันว่าลงจอเมื่อไหร่เนี่ยฟาดเรียบเรตติ้งแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะก็ฝากแฟนๆช่องบันเทิงติดดาวนะคะ รอติดตามผลงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณแม่คนสวยสุดสตรอง แอฟทักษอรแล้วก็แต้วณฐพรด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ